โสมือ เหยินคน เต้ามีด ยืเอินเยินหยางอินเหยิน ซือโอโซสั่งอินโฉ เตอเอาเตา ชื่อ สั่งอิน 取เหยินโฉเต้าฉือ อ่านแบบคัดจีนเครือปุ้ยนะคะ ชื่อฉือชื่อชื่อฉือทุกตัวจะออกเสียงในรูปแบบตัวอักษรกลางเหยินโฉเต้าฉือ นะใครอยากเรียนเรื่องของการสะกดเสียงสามารถทักไปที่ @456mbexu จะมีบทเรียนสะกด จู้อินพินอิน ตัวนี้มีบท2ตัวนี้รองรับอยู่นะคะซึ่งบทนี้จะมีอยู่3บท บทละ 2,500 อันนี้มีบท1 2,500 บาทนะคะอันนี้3บท ทักไปได้แต่ว่าแนะนำให้ลงทั้งเซตนะคะทั้งเซตจะมี7บทเซตนี้เรียกว่าสัทธาอักษร7บทก็จะมีราคาพิเศษให้นะคะทักไปที่ @456mbxu คุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลย อ่ะเรามาฝึกการเขียนเพียหน้ายก มือ2รอบนะคะเขาเรียกว่า two stroke นะคะ一二ตัวเหยินโฉ一二三四刀一二曲一二三四โอเคเรามาเขียนกันเหยินโฉเต้าฉือเหยินโส เต้าฉือ เขียนทีเดียวนะคะเหยินโส เต้าฉือ เหยิน โส ใครสนใจบทเรียนเล่นเส้นนะคะ มีอยู่ 3 บท ทักไปที่ Line OA @456mbexu บทละ 2,500 บาท จะมีสอนเรื่องของหลักการเขียนภาษาจีนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชื่อเรียกเส้น แล้วก็วิธีการคัดนะคะ แล้วมีวิธีการคัดตัวอักษรที่ใช้บ่อย ก็คือตอนต่อไปนี้สบายละนะคะ เวลาไปเปิดตัว จื่อเตี่ยนนะคะ ดูความหมายก็สามารถใช้เรื่องของเส้น นะคะ เส้นภาษาจีนอังกฤษจะเรียกว่า stroke นะคะ ก็คือการยกมือเขียนภาษาจีนนั่นแหละ ไปเปิดหาความหมายภาษาจีนได้คัดจีนเครือปุ้ยผมปุ้ยใจเจียน。